รอนะรอนะออกกล้องแล้วรอนะ <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ภารกิจของผมวันนี้ครับผมต้องมาร่วมงานกับนี่ครับด้านหลังของผมนี่คือปีชายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ปีชายได้ภารกิจอย่างไรครับนี่วันนี้
ก็มา ทำความสะอาด เป็นแนวทางถนน
ครับ
รอบหัวใจเนี่ยรอบ องค์พระ อะไรวะ
พระเจ้าทองทิพย์
พระเจ้าทองทิพย์
หนักบกนี่
หนักพก
ครับ ก็ยินดีมาทำด้วยกันนะครับเนาะเพราะว่าโอ้โห
ยินดีครับยินดี
เนี่ยคือแม่ใจของเฮาครับต้องขอขอบคุณ ไอ้ชายตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวภารกิจวันนี้ผมมีหลายอย่างอยู่แต่จะได้มอบหมายหน้าที่ผมได้รับมอบหมายหน้าที่จากช่างเป้านะครับเพื่อประสานงานครับไอ้ชายมาช่วยปรับแนวถนนนะปรับถนนแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้เดี๋ยวมาคอยดูผลงานกันนะครับเนาะ
ดี
โอเคครับผมขอบคุณคร
ครับสวัสัดีครับ
บนี่ ผมก็ได้ อธิบายลักษณะงานให้ ไอ้ชายเรียบร้อยละนี่ครับ ก็ ภารกิจก็คือปรับ ไถเกตปรับ ให้โล่งนะฮะปรับอันแนวถนนแล้วก็ทำคันถนน รอบ ตามลักตีทางช่างวิเชียรกรมชลประทานเปิ่นได้ปักหลักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็โหอากาศ บัดแดดนะครับฝนก็ยังบัดตกเตี่ยถือว่าเย็นสบายครับทำงานง่าย นี่ฮะ สำหรับ
มาไปอีกหน่อย
<laughs> นี่ครับ วันนี้ผมมาแน่ใจว่าทางอำเภอเพิ่นจะมาทำกิจกรรมจิตอาสาตัวก็น่าจะมีครับเพราะว่าในกำหนดการคร่าวๆก็คือจะมีการปลูกเก้าไม้ ตัวนะฮะ อันนี้เป็นโครงการตีทางอำเภอแม่ใจนะฮะ กับกรมชลประทานร่วมกัน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหนองเล็งซ้ายนะฮะ ครับเริ่มดำเนินการได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะฮะ ต้องขอขอบคุณช่างเปากรมชลประทานครับตี นี่ครับ อำนวยการเรื่องการใจรถ ไถมาปรับไถให้นะ แล้วก็มีการวางแนวให้เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกัน ส่วนภารกิจที่ผมทำค้างไว้นะฮะ นั่นก็คือการเติมน้ำลง บ่อปูนนะฮะ เพื่อเตรียมไว้สำหรับการรดน้ำดูแลเก้าไม้ตีตังสวนสีนะฮะ Garden and Landscape นะฮะของพี่มนต์เปิ่นได้มาปลูกไว้ ก็คนละไม้คนละมือมาช่วยกันครับตอนนี้ผมก็เติม บ่อได้หลายบ่อละนะฮะ ปัญหาอุปสรรคก็จะมีเรื่องของนี่ครับช่วงนี้ฝนตกแดดบ่ค่อยดีแต่ใดน้ำมันก็เลยไหลเบานะฮะ ระหว่างที่ รอให้ ไอชาติเพิ่น ทำงานอยู่นะฮะ ผมก็มาเก็บบรรยากาศก่อนนะฮะ ถ้ามันบ่ได้น้ำ2 วันก่อนนี้แดดฮ้อนครับเพิ่งมาตกตะวันมันแรงสักหน่อยเนี่ยฝน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการพลัดใบ หรือเปล่านะฮะ ใบมันเหลืองๆต้องมารอรุ่นดูครับ นี่คือบ่อที่ผมกำหนดจุดไว้ สำหรับการตั้งจุดบ่อนี่ยังบ่ได้ฟิกเนี่ยนะครับเพราะว่า ในการเอาบ่อมาลงเนี่ยค่อนข้างจะเร่งด่วนเพราะฉะนั้นยังบ่ได้ วัดแนวอย่างให้มันดูสวยงามแต่เดิมน้อยจะมีการ ปรับ พื้นให้เรียบแล้วก็กำหนดจุดให้ สามารถตักน้ำหดต้นไม้ได้ครอบคลุมพื้นที่นะฮะ นี่ฮะ จำนวน20 บ่อครับที่ ตั้งจังเปาเป็นสั่งมาไว้ฮื้อนะฮะ แล้วก็หลังจากเดินแนวถนนปรับถนนเรียบร้อยแล้วก็จะมีเรื่องของการวางระบบน้ำฝังต่อนะฮะ ฝังต่อ ก็คงจะต้องมีการ ดีลงานกันเป็นระยะระยะครับ นี่ครับแนวถนนมันจะมาซดตัดนี้พอดี สำหรับแบบผังถนนผมก็ได้ให้ชาติไปดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ภารกิจของผมวันนี้นอกจากจะมา ช่วยดูการปรับถนนให้กับเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้วเดี๋ยวช่วง 10 โมงครับผมก็มีภารกิจตามนัดหมายกับเด็กๆสมาชิก ทีมหนองเล็งทราย FC ครับผมมีนัดเลี้ยง สุกี้หมูจุ่มเด็กๆที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมการปลูกเก้าไม้คนละหนึ่งต้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายตัวนะ ถ้าจะได้ก็เดี๋ยว อย่าลืมคอยติดตามกิจกรรมกันต่อไปนะฮะ ไถปรับพื้นที่ก่อนหาแนวก่อนนะฮะนี่ดูแนวก่อน โอเคครับผมก็เดี๋ยวถ้า ทำงานได้สักหน่อยเราก็มาอัปเดตกันครับว่า ผลงานจะออกมาเป็นจะได้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ